นี่เนาะครับคลิปนี้ก็ ทีมงานนกขุ่มอืดมาซอยอีก มาซอยอีกสี่คนนะครับ อยู่ทั้งพุ่น รถคันพุ่นสองมานี่สอง แต่ทีมงานมาเพิ่มอีกแล้วครับ ในจานเปียกเบิดนี่นั่น ตันหา
กลัวอยู่แล้ว
ได้อยู่เว้ยได้อยู่จักเนาะ ตันกลัวอยู่ นี่แหละตัวที่แก่ไปแน่นี่ทั้งเบิดสิบกอง
ก็ได้เลยเนาะ ตอนนั้นก็บ่ได้พูดบ่
บ่ แววล่ำมัน
ได้หัวมันอยู่
แต่นี่ก็ยังเสียดายอยู่ มันสี่เดือนเนาะ ของตู้คุปตาเผาเดียว โอ้เหยียบเป็นเหยียบเลยหัวหน้านกขุ่มอืด
แค่ละน่ะ อ๋อ
เธอจะไปเอากองนั้น
ตรงไหนเลย
เธอว่าวงจรมันปลอดภัยกว่ากัน
โอ้ย ก็ว่าลุยๆปานนี้บ่ต้องย้านเราไปชี้กองอยู่บ่ห่วง
เออ
คือบ่ดับเครื่องจักรนะ
หลายคนเด้
บ่ได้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 
โอ้หัวสำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะมันสี่เดือน
เป็นว่าใช้ได้ใช้ได้ก็ระวังเนี่ยจะไม่ได้ติดนั่นพ่อเอ้ย
ยกลงคือเข่งบ่ได้ได
โอ้มันลกผักเด้อ
แต่แม่นไว้ ขวบนี่สิได้อยู่ เสียดสองตันผู้ประจักษ์นี่นะ ให้น้อยๆนี่
มีติดอยู่แล้ว
หาเล่นนี่เลี้ยงน้อยก็พี่นานี่โอ้
เลี้ยงเตี้ยเด้นี่เด้อน้อยนี่เลี้ยงสูงเลย
ใส่ตัวนี้นะ
นี่เลี้ยงเตี้ย
อีเลี้ยงสูงเนี่ยได้อีกบัดนี่
สูงยาวสูงสูงหัวไปแล้วลำใหญ่คือเกษตร
ระยองเก้าบ่เขาเอิ้นนะ บ่แม่นระยองเก้านะบ่จัก
เหลืองคือกันนี่ต้นคือนี่
เออต้นเหลืองคือกัน
เออสูง
หักสูง
นี่เหลืองเตี้ยนี่
เฮ้ยเหลือง ตัวหัวปุ้มๆนะอีเหลืองอันนี้บ่นี่บ่
เออ
มันมีจักอีเหลืองทั้งเบิดน่ะเด่น มีแค่สองเท่านั้นเนาะ
อีเหลืองอันนี้ก็น้องน้องอีหลีเลย น้องอีหลีอีเหลือง
เมื่อวานนี่ลกเบิ่งซั่นนี่
ของใคร ของมึงของมึงมันบอก
ซั่นนี่เลยนี่
คน
บ่ขุดบ่ซั่นนี่
คนอะไร
บ่ขุดเนาะ
เน่าไหน
โอ้ยปลายมันเปื่อยอันนี้ก็ไม้นี่ขุดเบิ่งนี่ เบิ่งหัวเนาะเบิ่งขุดเบิ่งขุดเนาะ ที่ว่าหัวกระชายก็ว่าแม่น ทุกคนฟังเด้อทุกคน ยัง
สายพานได้เบิดแล้ว
สายพานเธอกระมุนปุ้ยล่ะเยียบ เยียบ น่า เผาเดียวนี่มันสุดยอดขนาดเลยเผาเดียวนี่ คักไรครับทีมงานนกขุมอืดมานะ ครบทีมเพิ่น หัวหน้าเพิ่นให้หัวหน้าขับรถ หัวหน้าเป็นผู้ขับรถลูกน้องเป็นผู้เสีย <laughs>
เร่ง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  เร่งแล้วแม่
ไปเลยวิทย์วิทย์ไปรถ
เฮ้ย ยังว่าอยู่ยังว่าอยู่
นะ เฮ้อ หัวหน้านกขุมอืดจะออกกล้องบ่ โอ้เหยียบขนาด ก่อน เธอได้เหยียบนะ
จนรถแหนบโกง
โอ้มันหนักเท่าไรหันเลย
มันบ่เบิดได้อยู่คุณก็ยังหลายเติบเลย โอ้ยเที่ยวนึงที่นี่บ่ เรือได้บ่เพน
เออแหละแน่ก็เห็นนั่นล่ะ นี่แหละแน่
เที่ยวเดียวนี่บ่ตัวนี้เบิดบ่เที่ยวเดียว
ท่องเที่ยวท่องเที่ยว
คันนั้นกำลังเอามาเนาะครับคันน่ะ สิยัดให้มันเบิดครับเจ้า
เหยียบเหยียบเหยียบ ขึ้นไปเหยียบ
เออเอาโลดมาเบิดก็เสียบหัวขึ้นไป เอาจนมันเบิดเถอะ เบิดอยู่นะมันยังจะเที่ยวเดี๋ยวนี้อยู่หันนะ
ท่องเที่ยวกับบ่หลายเข่งเข่งทางละสิบเข่งเลยก็สิได้
สองเที่ยว ยี่สิบเข่ง ยี่สิบเข่งไม่ได้น้อยได้
เที่ยวกับบ่ฮอดเขาจะ
เบิดเบิด อย่าไปอย่ามามันสิบ่
ของเฮากับรถซ้ำนี่แหละ เกี่ยวให้งัวนะครับก็ยัง
นะครับพอดีหัวหน้านกไอ้หัวหน้า สองสาวเพิ่นมาแต่ หาปลาเข็ง
เองไปใส่เบ็ด
โอ้ เพิ่นได้ปลาเข็งไปใส่เบ็ดครับนี่
หากินช่วงนี้
หาอยู่หากินช่วงนี้
ไม่ผ่านมาทางขาด
บ่ บ่บ่ค่อยได้เห็นเพิ่นครับช่วงนี้
งานหลาย
งานหลาย เมียคอยมาคุมช่วงนี้ <laughs> นานๆจังสิเห็นเพิ่น โอ้เด้หัวหน้านกคุมอืดกำลังคอยมั่นอยู่บ่
มีใคร
อยู่ไหนเพิ่นเลย
โอ้
คนละขั้นเด้อนี่อันนี้ขั้นหนึ่งเด้ออยู่ในอีกขั้นหนึ่งเด้อ
มาแล้วคุมกันมา
มาแล้วเนาะ
ขอก่อนสัตว์
จอท่า
มันจะบ่ขอปลาเข็งกูบ่เนาะ
<laughs> ขอแท้ มันจิ
เฮ้ยมาเลย
หัวหน้านกคุมสิขอปลาเข็งแท้โอ้ ปลาเข็งมุกลายนะครับเพิ่นว่าจะเอาไปใส่เบ็ด
ปลาเข็งน้อยพี่น้องปลาเข็งน้อยไปใส่เบ็ด
บ่แม่นเอาไปหมก
โอ้ยบ่กินปลาน้อย
<laughs>
บ่กินปลาน้อยกินปลาใหญ่
เออ
เอาปลาเข็งไปเสื่องก่อน
ไปไดหัวหน้า นกคุมอืดมาหัวหน้านกคุมอืดแบ่งโลดได
ว้าย มันสิซ่า
โอ้จนเอียงข้างนึงแล้วครับรถก็ได้ คันนี้กำลังมาครับ ถ้ามันตัดก็แสดงว่าแบตเบิดนะครับเพราะว่า แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์เอง แบตสิเบิดแล้วครับ โอ้แบตเบิดพอดีครับเอ้า คลิปที่จบไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พอดีจบงานเบิดครับแล้วเบิดบาทนี่นี่ก็แล้ว อยู่ในก็แล้วรวมกันกับรถหนึ่งประมาณน่าจะ สามตันขึ้นอยู่ดอก เพราะว่ามันหนักขี้ดินเนาะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำ